หลังจากยูทูบเบอร์และนักแสดงสาวเบสท์รักษ์วนีคำสิงห์ลูกสาวของอดีตนักมวยชื่อดังสมรักคำสิงห์ที่ล่าสุดถูกหญิงสาวอายุ 17 ปี แจ้งความจับโดยอ้างว่านักมวยพาเข้าโรงแรมและกระทำอนาจารซึ่งทางลูกสาวอย่างเบสก็ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นนี้ว่า ถ้าพ่อผิดก็ต้องยอมรับผิด แต่ถ้าไม่ผิดแล้วอยากจะไปพักผ่อนที่ฝรั่งเศสหนูก็จะออกค่าเครื่องบินค่าที่อยู่ให้ แต่ถ้าผลออกมาแล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำผิดก็คือผิดค่ะ ตอนนี้ยอมรับว่าห่วงความรู้สึกแม่ แต่ตอนนี้ตนเองส่วนตัวไม่เชื่อใครเลยเราดูการพิสูจน์ดีกว่า และล่าสุดค่ะแม่อ้อยแม่ของเบสได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะแพททริก SPD หรือยูทูบเบอร์หนุ่มขับรถหรูมารับลูกสาวพร้อมแคปชั่นว่า มีคนมารอรับที่กองถ่ายครับ ขอบคุณนะแพททริกโดยในคลิปค่ะแม่อ้อยบอกด้วยว่า ขอบคุณด้วยที่มาให้กำลังใจน้อง งานนี้แฟนๆของทั้งคู่ค่ะ ก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเช่น ขอบคุณนะแพททริกประโยคธรรมดาจากแม่อ้อย แต่มันมีความหมายจริงๆนะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้แพททริกคือคุณสุดยอดที่สุดแล้วเอาใจคนทั้งประเทศไปได้เลย เป็นกำลังใจให้แม่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณแพททริกที่มาให้กำลังใจน้อง แค่นี้ FC ก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณแม่อ้อยพี่แพททริกมากๆนะคะ แค่นี้แฟนคลับยิ้มแก้มปริแล้วค่ะ และอีกมากมายเลยค่ะ